สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channal นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญหลักๆ เน้นรับซื้อเหรียญตามรายการนะครับที่ทางช่องทำคลิป เหรียญส่วนใหญ่เลยนะครับที่ส่งมาขายบ่อยๆ ก็จะเป็นเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยนะครับ เพราะว่าที่ผมรับซื้อเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยเพราะว่าจะมีโอกาสซื้อได้เรื่อยๆทุกๆวันนะครับ ก็ ลองลองศึกษากันดูแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเริ่มมาศึกษานะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำเหรียญยอดนิยมเลยนะครับ แล้วก็จะมารับซื้อด้วยนะครับ เพราะว่ามีออเดอร์เข้ามาค่อนข้างจะเยอะนะครับ มีลูกค้าสั่งเข้ามามี เอฟ ซี นักสะสม ต้องการให้ผมหาเหรียญให้นะครับ ก็เลยมีความจำเป็นต้องมา ทำคลิปรับซื้อนะครับ เพื่อที่จะ ให้ไปกระจายข่าวหรือว่าไปค้นหานะครับ ไปสังเกตนะครับ หลายๆท่านไม่รู้ว่าเหรียญขายได้จริงนะครับ เหมือนเหรียญห้าบาทตรงนี้นะครับ ขายได้นะครับ เหรียญสิบบาทตรงนี้ขายได้ เหรียญตรงนี้ก็ขายได้นะครับ บางเหรียญ ราคาราคาหลักหมื่นก็มีบางเหรียญราคาหลักร้อยหลักพันก็มีนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมายกตัวอย่างให้ดูนะครับ บางส่วนเหรียญที่ได้รับความนิยมณช่วงเวลานี้นะครับ ต้นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก็เดี๋ยวแจ้งช่องทางการติดต่อไว้นิดนึงนะครับสำหรับท่านที่มีเหรียญตามรายการติดต่อได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้นะครับ แอดไลน์ก็ได้หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ ส่งรูปเหรียญมาทาง ไลน์นะครับ ส่งรูปเหรียญที่ทางช่องผมรับซื้อย้ำนะครับเหรียญที่ทางช่องผมรับซื้อนะครับ ส่งรูปมาได้เลยนะครับ แล้วก็มาคุยราคากันนะครับ บางท่านก็ขาย บางท่านก็ไม่ขาย บางท่านก็เอ่อที่อื่นให้สูงกว่า มีคนเสนอให้ราคาสูงกว่า อันนั้นก็คือไม่ซีเรียสนะครับ ขายที่ไหนได้ราคาก็คือขายได้เลยนะครับ แต่ขอให้ส่งเหรียญที่ ผมรับซื้อมาให้ผมดูนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา ส่วนท่านที่ยังไม่มีเหรียญตามรายการนะครับ ก็ดูคลิปไปก่อน หรือว่าดูคลิปแล้วก็ลองสังเกตเหรียญที่ผ่านเข้ามานะครับ ในในมือท่านได้เงินทอนหรือว่ากดตู้หยอดเหรียญอะไรแบบเนี้ย ก็สังเกตเหรียญเหล่านั้นได้นะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับเหรียญเริ่มจากเหรียญห้าบาทก่อนแล้วกันนะครับคลิปนี้พูดสามชนิดนะครับหลักๆก็คือเหรียญตัวเดิมแต่ว่าบางท่านก็ยังไม่รู้นะครับท่านที่รู้แล้วก็ทบทวนความรู้แล้วกันนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าช่องของผมก็มีสมาชิกใหม่ๆมาติดตามเรื่อยๆนะครับก็อยากจะให้เดินไปด้วยกันพร้อมๆกันนะครับอาจจะเป็นเนื้อหาใหม่บ้างเนื้อหาเก่าบ้างนะครับก็ คละปะปนกันไปนะครับแต่ก็คือไม่เก่าทั้งหมดไม่ใหม่ทั้งหมดแล้วก็ใหม่ๆก็มีเยอะนะครับมาอัปเดตตลอดเดี๋ยวเริ่มกันที่เหรียญห้าบาทเลยแล้วกันนะครับเหรียญห้าบาทที่เจอกันบ่อยเลยนะครับสามชนิดเนี่ยเหรียญห้าบาทแบบนี้เจอกันบ่อยนะครับเหรียญห้าบาทที่เจอบ่อยที่สุดนะครับที่ขายได้ ก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับนี่นะครับดูที่ปีพศอย่างเดียวเพื่อนๆนะครับดูที่ปีพศแค่นั้นนะครับเนี่ยถ้าเป็นปีสี่หกก็คือขายได้เลยนะครับเริ่มต้นที่สี่ร้อยบาทนะครับ อันนี้กรณีบล็อกธรรมดานะครับดูที่ปีพศนะครับเหรียญห้าบาทซื้อสองปีพศ เหรียญในคลิปเนี่ยดูแค่ปีพศขายได้เลยนะครับ ไม่นับรวมเหรียญแปลกเหรียญ Error Coin เหรียญ เอ็ม ที โอ นะครับ คลิปนี้ดูที่พศขายได้เลยนะครับ เหรียญห้าบาทปีสี่หกนะครับ ซื้อเริ่มต้นที่ สี่ร้อย บาทนะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นเหรียญสภาพแบบนี้นะครับ ไม่บิ่นไม่ดำไม่ชำรุด ไม่แบบยับเยินมากมายนะครับ ก็ซื้อนะครับ สี่ร้อย นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ก็อันนี้ก็คือปี ปีสี่หกทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็เหรียญต่อไปนะครับ ยอดนิยมนะครับ ปีนี้ถือว่าร้อนแรงนะครับ <laughs> เหรียญสิบบาทปีพศนี้นะครับ รับซื้อทุกสภาพนะครับ เพราะว่ามีการพบเจอกันหลายสภาพนะครับ ถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานก็ซื้อเริ่มต้นที่ เจ็ดร้อย แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ สิบ บาทเหรียญเดียวนะครับ แค่เหรียญเดียวนะครับ ไม่ใช่ว่า อ่า ห้าเหรียญสิบเหรียญนะครับ ก็คือเหรียญเดียวนะครับ เหรียญเดียวซื้อเริ่มต้นที่ เจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคาขึ้นอยู่กับสภาพ เป็นเหรียญสิบ บาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ดูที่ปีพศอย่างเดียวนะครับ มีการพบเจอกันในระบบหมุนเวียนก็ ก็มีการเจอกันนะครับ ผมเคยทำคลิปรับซื้อ มีส่งมาขายกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับเหรียญสิบ บาทปีสามหนึ่ง พบเจอได้จริงนะครับ ผมเน้นรับซื้อเหรียญที่เจอจริงในระบบหมุนเวียนนะครับ ไม่ใช่เหรียญในตำนาน ไม่ใช่เหรียญที่หายากจนเกินไปนะครับ ก็คือหลายๆท่านสามารถพบเจอแล้วก็ส่งมาขายได้จริงกับช่องผมนะครับ เหรียญสิบ บาทปีสามหนึ่งนะครับ จำนวนการผลิต หนึ่งหมื่นสองร้อย เหรียญแค่นั้นเองนะครับ ผลิตไม่เยอะนะครับ ก็ทำให้ ขออภัยครับ ข้อมูลผิดนะครับ หกหมื่น นะครับ ผมไปจำเหรียญห้าบาทปีสี่สิบ หนึ่งหมื่น กว่าเหรียญนะครับ ขออภัยนะครับ เหรียญสิบ บาทปีสามหนึ่ง จำนวนการผลิต หกหมื่นสองร้อย เหรียญ ไม่ถึง หนึ่งแสน เหรียญนะครับ หกหมื่นสองร้อย เหรียญนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญ หายากนะครับ ตัวติดผลิตน้อยแล้วก็หายากด้วยนะครับ สำหรับเหรียญสิบ บาทปีสามหนึ่ง แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ใครมีแบบนี้ก็ลองส่งรูปมาดูนะครับ ซื้อ เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย จนถึง หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะครับ แล้วแต่สภาพ ถ้าเป็นไม่ผ่านการใช้งานก็ หนึ่งพัน ขึ้นไปนะครับ จนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ดูที่ปีพศนะครับ ปีสามหนึ่งนะครับ แล้วก็มาเหรียญสุดท้ายนะครับ เป็นเหรียญที่หาค่อนข้างยากนะครับ ยากมาก แต่ก็คือมีพบเจออยู่ในระบบหมุนเวียนนะครับ เหรียญนี้ก็น่าจะเจอในระบบหมุนเวียนนะครับ ที่มีการขายกันนะครับ อันนี้คือผม ผมซื้อมาจากพ่อค้า พ่อค้าอีกท่านหนึ่งนะครับ เป็นเพื่อนในกลุ่มซื้อขายเหมือนกันนะครับ เขาก็น่าจะ ทำคลิปหรือว่าทำรับซื้อเปิดเพจเปิดช่องรับซื้อเหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้เหรียญนี้มานะครับ เหรียญนี้ผมซื้อมาในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับเพื่อนๆ เนี่ยเหรียญแค่เนี้ย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เนี่ย เหรียญเล็กๆเนี่ยเหรียญห้าสิบสตางค์เนี่ยนะครับใช้ใช้หยอดตู้อะไรก็ไม่ได้นะครับอยู่ที่บ้านก็คือกองอยู่บนหลังทีวีกองอยู่บนหลังตู้เย็น แบบนั้นนะครับตอนผมเด็กๆก็ เปิดตู้เย็นก็เจอตลอดนะครับหลังตู้เย็นมีเหรียญพวกเหรียญห้าสิบสตางค์เหรียญยี่สิบห้าสตางค์กองอยู่นะครับไม่ได้ใช้งานอะไรนะครับเพื่อนๆลองหยิบมาสังเกตดูแล้วกันนะครับถ้าเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ <coughs> ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแบบนี้นะครับ หลักหมื่นนะครับ หมื่นสองถึงสองหมื่นนะครับอ่าเอาแบบนี้ดีกว่า หมื่นสองถึงสองหมื่นนะครับเคยรับซื้ออ่าเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทนะครับแต่ว่าราคามันก็มีการปรับตัวขึ้นนะครับ อ่าช่วงต้นเดือนอ่ะช่วงช่วงปลายปลายปี จะจะราคาแรงอยู่นะครับแต่แต่ช่วงนี้ก็คือก็ยังมีการประกาศรับซื้อมีการตามหาอยู่ในกลุ่มซื้อขายนะครับไม่ค่อยมีใครลงขายกันนะครับสำหรับเหรียญ ห้าสิบสตางค์ปีสามสิบจำนวนการผลิตแค่ หนึ่งพัน เหรียญนะครับก็คือเป็นเหรียญที่หายาก แต่ก็ยังมีโอกาสพบเจอนะครับเพราะว่าผลิตออกมาใช้หมุนเวียนจริงๆนะครับสำหรับเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสามสิบนะครับก็วันนี้ก็มานำมาฝากนะครับ <coughs> สามเหรียญนะครับ ขายได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครมีแบบนี้นะครับดูแค่ปีพศก็ขายได้เลยนะครับห้าสิบสตางค์ปีสามสิบ ห้าบาทปีสี่หกสิบบาทปีสามหนึ่งนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็คือที่แรงๆหน่อยก็คือ จะเป็นสิบบาทปีสามหนึ่งนะครับราคามันจะอยู่ระหว่างกลาง จะแพงกว่าปี อ่าจะแพงกว่าห้าบาทปีสี่หก แล้วก็จะถูกกว่าห้าสิบสตางค์ปีสามสิบนะครับจะอยู่ที่ประมาณซื้อขายกันสภาพผ่านการใช้งานในกลุ่มก็อยู่ที่ หนึ่งพัน ต้นๆนะครับอันนั้นเป็นราคาของพ่อค้าที่ขายกันนะครับเพราะว่าการซื้อมาของพ่อค้าแต่ละท่านต้นทุนไม่เหมือนกันนะครับราคาขายก็แตกต่างออกไปนะครับก็อันนี้ก็คือถ้าใครเป็นพ่อค้าก็น่าจะเข้าใจหลักการพื้นฐานเบื้องต้นนะครับ นี่นะครับก็ หายากแล้วก็ กระแสดีนะครับสำหรับเหรียญสิบบาทปีสามหนึ่งอาจจะด้วยกระแสจากเหรียญสิบบาทปีสามสามที่ประมูลจบกันไปที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับอันนั้นก็คือเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยมากหนึ่งร้อยเหรียญเองนะครับมาเล่นตัวนี้ก็ได้นะครับ หกหมื่นสองร้อย เหรียญยังพบเจออยู่นะครับใครมีกำลังหรือว่าใครมีโอกาสก็เก็บไว้ได้นะครับเก็บไว้รอดูราคาเล่นๆในอนาคตนะครับถึงยังไงมันก็หายากอยู่แล้วนับวันยิ่งหายากขึ้นทุกวันนะครับสำหรับเหรียญในกลุ่มที่ผลิตน้อยนะครับก็ลองลองนำไปเป็นข้อมูลนะครับประกอบการตัดสินใจการเก็บสะสมหรือว่าจะเก็บเพื่อเก็งกำไรในอนาคตนะครับก็เป็นข้อมูลที่ผมนำมาเสนอนำมาเล่านำมา ยังไงอะ นำมาอธิบายนะครับให้หลายๆท่านได้เข้าใจนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับก็ไม่สั้นมากนะครับเกือบสิบนาทีแล้ว <laughs> ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันคลิปต่อไปกับ Saranrom Coin Channel คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ